สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ หัวข้อนี้คือเรื่องราวชีวิตจะเจอกับอะไรในช่วง 6 เดือนนับจากนี้นะคะ หรือนับจากวันนี้ที่คุณดูคลิปนะคะ ภายในช่วง 6 เดือนนะช่วงนี้เลยนะชีวิตจะเจอกับเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีแบบไหนยังไงบ้างนะคะ จะได้ตั้งรับกันถูกนะคะ จะได้รู้ก่อนก็แก้สถานการณ์ทันนะคะ มาขอดูพลังงานของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภกันเลยนะคะ มา ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ เรื่องราวชีวิตของคุณนับจากวันนี้ไปจนถึง 6 เดือนจะเจอกับอะไรบ้าง สุดยอดใบแรกนะคะ สง่าผ่าเผย โอ้โห เจริญก้าวหน้า หลุดพ้นนะคะ โอ้สะพานบุญ สุดยอดเลยอ่ะ นี่แล้วเลขอาถรรพ์อ่ะไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มาดูกันนะคะ ใบแรกเลยคือสง่าผ่าเผย แม่หมอต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ มีเกณฑ์โด่งดัง มีชื่อเสียง มีความสุขประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่แล้วก็มีในเรื่องของอำนาจ สิ่งหนึ่งที่ชาวพฤษภจะได้รับอีกเรื่องหนึ่งคือการที่จะมีอิสระในตัวเอง อิสระที่จะคิดอิสระที่จะทำอะไรก็ได้แบบนี้เป็นต้นนะคะ แต่มันเป็นเรื่องดีงามนะ มันเป็นเรื่องที่ดีนะคะ ความโดดเด่นเป็นสง่าราศีแบบนี้นะคะ ความมีเสน่ห์นะเป็นที่จับตา อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ถูกตาต้องใจคนอื่นน่ะ จะเป็นแบบนั้นนะคะ เขาเรียกว่าผงาด ถ้าอีกทีหนึ่งเรียกว่าผงาดนะคะผงาดในเรื่องของชีวิตและในทุกๆเรื่อง ชีวิตกำลังจะมีความเจริญก้าวหน้า เติบโตขึ้นเป็นตามลำดับขั้น มันอาจจะไม่ได้ค่อยเร็วมากนะ แต่มันจะเป็นแบบค่อยเป็นค่อยไป โตทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นนะคะ ในเรื่องของการเงินในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานมันจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีที่สิ้นสุดมันจะเป็นแบบนั้น จนไปได้แบบสุดๆของบุญบารมีของคุณเลยอ่ะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ จะพบหนทางแห่งความเจริญก้าวหน้าด้วยนะคะ พบหนทางแห่งความสำเร็จและการเติบโตนี่ ชีวิตมันจะเป็นแบบนี้นะ มีแต่เรื่องดีๆ มีแต่เรื่องของการเติบโต จะหลุดพ้นแล้วนะคะ จากอุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ชีวิตนับจากนี้มันจะเดินไปสู่เส้นทางที่ดี แนวทางที่ดี แนวทางแห่งบุญ แนวทางแห่งกุศล แบบนี้เป็นต้น นะคะ จะหลุดพ้นจากสิ่งชั่วร้าย สิ่งที่คอยฉุดคล้าชีวิตคุณให้ลงต่ำนะคะ สิ่งที่ฉุดคล้าชีวิตของคุณให้พบแต่ความวิบัติ หรือสิ่งที่ ความเป็นทุกข์ในชีวิตอ่ะนั่นแหละ จะหลุดพ้นจากจุดจุดนี้นะคะ ติดกับไพ่สะพานบุญ สิ่งที่แม่หมออยากจะบอกชาวราศีพฤษภและลัคนาพฤษภก็คือว่าหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลให้มากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของการเป็นสะพานบุญก็ดีนะคะ เช่น ถ้าเรารู้ว่าที่เนี่ยเขาจะมีการสร้างโรงทานนะ จะมีการทำบุญนู่นนี่นั่นนะ คุณก็ไปบอกบุญกับคนอื่น คนนู้นคนนี้คนนั้นแบบนี้ก็ได้นะคะ รวบรวมเงินมาคนละนิดคนละหน่อยคนละ20 30 40 100 200ได้หมดเลย แล้วก็รวบรวมเงินเนี้ยนำไปทำบุญแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นสะพานบุญเป็นอะไรที่บอกบุญบ่อยๆก็ได้ หรือคุณไม่ต้องไปเก็บเงินเข้ามาหรอกใช้ในเรื่องของการแชร์จะดีกว่านะคะ เช่นสมมุติคุณรู้แล้ววัดนี้สำนักนี้นะคะเขาจะมีการหล่อพระพุทธรูป หรือจะมีการทำกฐินทำผ้าป่าคุณก็แชร์ใน Facebook คุณน่ะทำได้เลย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเป็นสะพานบุญเหมือนกันนะคะ เป็นการกระจายข่าวสารของการทำบุญแพร่ แต่ก่อนที่คุณจะแชร์เนี่ย คุณดูก่อนนะว่าเฟซนั้นเป็นเฟซจริงของวัดนั้นๆนะคะของสถานปฏิบัติธรรมนั้นๆจริงแบบนี้เป็นต้น ยิ่งถ้าคุณแชร์ในเรื่องนี้นะ สถานที่ไหนนะคะ มีการประพฤติปฏิบัติธรรม มีการจัดคอร์สเข้าคอร์สปฏิบัติธรรม คุณก็แชร์เลย แชร์ไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อใครที่เขาสนใจในเรื่องของการปฏิบัติ ถ้ายิ่งเขาได้ไปปฏิบัตินะคะ ตามในสิ่งที่เขาเห็นที่คุณแชร์ คุณจะยิ่งได้บุญมากเลยนะทำแบบนี้ด้วยนะทำไปบ่อยๆทำไปเรื่อยๆ เพราะอะไรวิบากกรรมมันยังรออยู่เหมือนกัน เห็นไหมมันมาดักตรงนี้เลยนะคะมันมาดักตรงนี้เลยเป็นเลขอาถรรพ์เลขที่เกี่ยวกับความเสียหายทั้งหมด <coughs> มีอะไรบ้าง 1. มีความทุกข์ใจมีเลข7อย่างนี้นะมีเลข13เลข67ทุกข์โทษทนดาวเสาร์เป็นดาวแห่งทุกข์โทษทนนะคะมีดาวเนี่ย1กับ3นะคะดาวอาทิตย์กับดาวอังคารคู่กันเป็นคู่ศัตรูนะคะก่อให้เกิดเรื่องอะไร อุบัติเหตุอุบัติภัยความเสียหายทั้งหลายทั้งปวงเลข67ความทุกข์กายความทุกข์ใจการเสียเงินเสียทองทุกข์ในเรื่องของความรักผิดหวังในเรื่องของความรักผิดหวังในเรื่องของการเงินผิดหวังในเรื่องของชีวิตผิดหวังในเรื่องของธุรกิจเรียกว่าทุกอย่างเลยมันดักอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่ชาวพฤษภทำได้นะคะคือการเป็นสะพานบุญหรือกระจายบุญนะทำแบบนี้ไปเลยนะคะเดี๋ยวพวกนี้ไม่สามารถทำอะไรคุณได้หรอกนะคะเดี๋ยวพลังแห่งบุญอ่ะมันจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะแล้ว สิ่งเลวร้ายหรือว่าวิบากต่างๆนานามันจะค่อยๆลดทอนลงเบาบางลงจนอาจจะไม่ได้ส่งผลให้กับชีวิตของคุณเลยก็ได้ หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลไว้เยอะๆนะคะแม้แต่ตัวคุณเองเป็นสะพานบุญแล้วคุณก็ต้องทำเองด้วยการสร้างทานบารมีนะคะศีลบารมีสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐานบารมีแบบนี้เป็นต้นต้องทำเองด้วยเหมือนกันนะคะอ่ะมาดูต่อนะ เรื่องราวชีวิตชาวราศีพฤษภ หลักเมืองสุดยอด ฤกษ์งามยามดีนะคะ มรดกตกทอด เรียนเชิญแล้วก็เด่นนะ ดีมากเลยชีวิตนะ จะมีหลักปักฐานแล้วนะคะ มันเหมือนกับการลงหลักอะ การลงหลักปักฐานชีวิตจะมีความมั่นคง มั่นคงได้ด้วยอะไรนะคะ คุณเห็นใบโพธิ์ไหมนะคะ ใบโพธิ์หมายถึงในเรื่องของบุญกุศลบารมีที่กำลังจะส่งผลให้กับคุณนะคะ ให้คุณมีความมั่นคงในชีวิต มีความก้าวหน้ามีการเติบโตในชีวิต เรียกว่าชีวิตไม่สั่นคลอน ชีวิตไม่สเปะสปะ ชีวิตไม่เล่ร่อน ดวงคุณจะเป็นแบบนี้นะ ชาวพฤษภนะคะ จากนี้ไป 6 เดือน จะหนักแน่นจะมั่นคงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจการเงินหรือการงาน ชีวิตจะมีความหนักแน่น แต่ ถ้าชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภอยากให้มีความหนักแน่นมั่นคงแบบนี้ตลอดไปตลอดชีวิต นี่สร้างแต่คุณงามความดีนะคะ สร้างแต่สิ่งที่ดีๆไว้ตลอดเลยนะคะ พลังบุญพลังบารมี ยิ่งสร้างยิ่งใหญ่ ยิ่งสร้างยิ่งแน่น เพราะฉะนั้นแล้วเวลาให้ผลกับคุณจะให้ผลแบบ เขาเรียกว่านะปังเลยอ่ะมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ สร้างหรือทำอะไรบางอย่างที่มันเป็นสิริมงคลนะ อาจจะเกี่ยวกับพิธีกรรมก็ได้ พิธีกรรมอะไรอ่ะ อย่างเช่น มีการแต่งงานก็ได้นะ หรือว่ามีการทำบุญบ้านใหม่แบบนี้ก็ได้นะ มีการตั้งศาลก็ได้ หรือว่าอะไรที่มันเป็นฤกษ์งามยามดีเป็นสิ่งดีๆอ่ะนะ การที่คุณไปงานบวช ไปงานแต่งงาน ไปงานเนี่ยมันได้หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรที่มันเป็นฤกษ์งามยามดี เป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่เป็นสิริมงคล คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ทำสิ่งนั้นด้วย มีเกณฑ์ได้รับมรดกตกทอด ได้รับวิชา ได้รับความรู้ ได้รับ ในเรื่องของเป็นทรัพย์สินก็ได้ จากผู้หลักผู้ใหญ่จากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ได้หมดเลย บางคนได้เป็นวิชามรดกตกทอดมานะคะ บางคนได้เป็นความรู้เคล็ดลับในการทำอะไรต่างๆ เป็นมรดกตกทอดหรือสืบทอดมาจากรุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยาย ได้หมดเลย <coughs> ชีวิตชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภจะพบทางออกนะคะ จะพบทางออก หรืออีกอย่างหนึ่งนะ มันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณจะกำลังดำเนินเข้าออกไปสู่เส้นทาง ที่ใหม่อ่ะ เข้าใจไหม จะไปสู่เส้นทางใหม่ โดยมีคน พาคุณไป แนะนำคุณไปแบบนี้ก็ได้นะ แต่คุณจะได้ออกไปสู่มิติใหม่พบใหม่ คือจะเรียกพบก็ไม่ได้สิ มันเป็นเหมือนชีวิตใหม่ก็ได้อะเป็นแบบนั้น <coughs> ดวงจะเด่นอยู่นะคะ แต่ว่าสิ่งที่แม่หมออยากจะบอกคือเวลาถ้าเราจะเด่นอะให้เราเด่นในทางที่ดีเนาะ อย่าเด่นในทางที่ไม่ดีนะคะ ถ้าเราเด่นในทางที่ไม่ดี ชีวิตเราติดกับไพ่ใบนี้ด้วยนะติดกับไพ่วิบากกรรมนะคะถ้าคุณเด่นในด้านที่ไม่ดี หรือเป็นจ่าฝูงเป็นหัวหน้าผู้นำในกลุ่มที่ไม่ดีไปสร้างความไม่ดี พบกับความวิบัตินะ พบกับอุบัติเหตุเพศภัยต่างๆนานานี่มาลุมมาตุ้มเลยนะคะความผิดหวังเสียอกเสียใจพลัดพรากเสียเงินเสียทองอุบัติเหตุอุบัติภัยมาหมด นะคะแม่หมอบอกเลยนะมาหมดนะเพราะฉะนั้นอย่าเป็นผู้นำในสิ่งที่ไม่ดีหรือเด่นในสิ่งที่ไม่ดีนะอันนี้เราจะรู้ตัวเองเราเลือกได้นะคะ <coughs> มาดูต่อนะ โอ้ move on นะคะคือเดินหน้าต่อนั่นเองธาตุไฟสมบูรณ์ของขึ้น ดีกว่าเดิม สิ่งเก่าๆมันจะกลับมาเนาะไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตามนะมันจะเป็นพลังบางสิ่งบางอย่างพลังความโหดร้ายยังได้เลยนะ พลังความโหดร้ายพลัง อาฆาตพยาบาทพลังความโกรธไฟโทสะนี่ติดกับธาตุไฟนะคะระวังของเก่าแต่มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะมันกลับมาแบบนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น เรามัดระวังในด้านอารมณ์ของตัวเราด้วย นะคะ มีเกณฑ์การโยกย้ายมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะย้ายบ้านย้ายถิ่นที่ทำงานจะได้ย้ายไปสู่ที่ที่ดีขึ้นจะได้ย้ายที่ที่ไปตั้งหลักปักฐานมั่นคงแข็งแกร่งมากขึ้นนะคะมีความเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นมีสิ่งที่ดีมากขึ้นมันเป็นแบบนั้น มีการจะหลุดออกนะหลุดออกจากความสัมพันธ์ก็ได้หลุดออกจากที่ทำงานก็ได้แบบนี้ถ้าลาออกจากที่ทำงานนี้จะไปเจอที่ทำงานใหม่ที่ดีถ้าย้ายบ้านก็มีเกณฑ์ย้ายบ้านเหมือนกันนะย้ายจากที่เดิมไปอยู่ที่ใหม่ก็จะเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเดิมจะได้ไปอยู่ที่ที่ดีกว่าเดิมมันจะเป็นแบบนั้นไม่ว่าคุณจะหลุดออกจากเรื่องใดความสัมพันธ์ไหนให้รู้ไว้เลยว่าการไปจากสิ่งเดิมๆในครั้งนี้คุณจะได้ไปเจอสิ่งที่ดี นะคะ คุณจะได้ไปเจอแสงทองผ่องอำไพนั่นแหละนะหรือความสำเร็จหรือ สิ่งที่มันมีแต่ความรุ่งเรืองในชีวิตนะคะ คุณจะมีพลังมากเลยนะจะมีพลังมากในการบริหารจัดการในการสร้างความสำเร็จในชีวิตของคุณมีพลังอันโดดเด่นนะมีความกล้ามีความทะยานเนี่ยพวกไฟแห่งพลังพวกนี้จะขึ้นมาสูงด้วยเหมือนกันนะ จะขึ้นสูงแต่อันนี้คุณต้องควบคุม <laughs> แม่หมอบอกเลยว่าคุณต้องควบคุมนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราควบคุมไม่ได้มันอาจจะไปสร้างความเสียหายหรือทำอะไรผิดๆอ่ะแล้วเกิดความเดือดร้อนให้กับตัวเราเองได้เพราะฉะนั้น ในเรื่องของอันเนี้ยเรามาใช้ในส่วนที่ดีได้คือหมายถึงว่ามีความมุ่งมั่นตั้งใจทะยานอยากเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จแต่ในด้านที่ถูกต้องแบบนี้คุณก็ทำได้นะคะธาตุไฟสมบูรณ์นี่จะมีในเรื่องของพลังมีอำนาจเนี่ยจะมีอำนาจมากขึ้นเป็นที่เกรงขามแบบนี้ก็ได้แต่สิ่งที่มันเป็นคือมันเป็นพวกกล้าได้กล้าเสียเข้าใจปะมันจะเป็นกล้าได้กล้าเสียแต่เอาเราก็ดูแล้วกันว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดีเรากล้าทำเราก็กล้าลุยกล้าเสี่ยงไปเลยถ้าเป็นในเรื่องของธุรกิจเนาะ ถ้าเป็นในเรื่องที่ไม่เสียไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นในเรื่องที่ไม่ดีก็อย่าทำแต่สิ่งที่แม่หมอเห็นน่าจะไม่อะนะคะ แล้วก็ชีวิตจะดีขึ้นกว่าเดิม ดีมากๆนะคะ มันเหมือนกับว่าคุณจะได้รับอิสระอะไรบางอย่างนะ คุณจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมากๆเลยนะคะ ชีวิตที่มีความสุข ชีวิตที่มีอิสระเหนือความคาดหมาย ชีวิตที่มันเหมือนกับว่ามันสดชื่นแจ่มใส มันได้รับการปลดปล่อย มันเป็นสิ่งที่คุณรอคอยมานานแล้ว แล้วคุณก็จะได้ทำสิ่งนั้นๆ คุณจะได้อิสระนั้นๆ คุณจะได้ความสดชื่นแจ่มใสนั้นๆ นะคะ <coughs> มาดูต่อ โอ้ การตั้งครรภ์หรือ พลังสถิตนะคะ เจ้ากรรมนายเวรมา รวดเร็วนะคะ ธาตุลม ธาตุลม แล้วก็อะไรเอ่ย อะไร ความพยายาม อ๋อ โอเค มาดูกัน ชาวพฤษภนะคะ มีเจ้ากรรมนายเวรเกาะอยู่เกาะเป็นปลิงเลยเนี่ยนะ มันจะกลับมาเจ้ากรรมนายเวรนะคะ จะมันเหมือนกับว่าเขาจะเจอตัวคุณอะนะคะ เพราะฉะนั้นทำบุญเยอะๆ ทำบุญเยอะๆ แล้วก็แผ่เมตตาให้เขามากๆนะ เขามาเร็วเขาก็ไปเร็วอยู่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเราไม่เป็นไรนะคะ แผ่เมตตาให้มากๆ อีกอย่างนะ ใครที่กำลังวางแผนจะมีลูก จะมีบุตร จะตั้งครรภ์ แม่หมอพูดคำเดียวว่าสร้างบุญเยอะๆนะ สร้างบุญเยอะๆ คุณจะได้ลูกที่ดีมาเกิด ลูกที่มีบุญมาเกิดนะคะ แต่ถ้าคุณทำแต่ความชั่วหรือทำอะไรที่ผิดศีลผิดธรรม เจ้ากรรมนายเวรจะมาเกิด ลูกมาก็จะล้างผลาญชีวิตคุณ จะเป็นแบบนั้น จะทำให้คุณมีแต่ความทุกข์ใจ ทุกข์ยากนะ แต่ถ้าคุณสร้างบุญสร้างบารมีสวดมนต์ทุกวัน ไหว้พระทุกวัน นั่งสมาธิฟังธรรม หรือใดๆก็ตาม คุณจะได้ลูกที่มีบารมีมาก ต้องบอกอย่างนี้เลยนะ บารมีมาก มีบุญมาก จะเป็นแบบนั้น เขาจะมาเกิดกับคุณ เขาจะมาเกิดกับคุณ เพราะฉะนั้นน่ะ อย่างที่บอกแม่หมอจะพูดเลยทุกๆคนแหละ ใครที่กำลังตั้งครรภ์น่ะ ไปเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ไปเลย ถ้าไปไม่ได้ก็ทำที่บ้าน นั่งทุกวัน ขั้นต่ำๆนะ นั่งสัก 10 นาทีนะ 10 นาที 15 นาทีเนี่ย นั่งไปเลย แล้วก็เพิ่มสเต็ปทุกวัน เพิ่มเป็นครึ่งชั่วโมง เป็น 1 ชั่วโมง เพิ่มไปนะ นั่นแหละ เดี๋ยวกำลังบุญกำลังบารมีมันจะมากขึ้น แม่หมอจะบอกนี่ไง ทุกอย่างมันเป็นพลังงาน พลังงานมันจะดึงดูดพลังงานด้วยกันเอง พลังงานความชั่วจะดึงดูดพลังงานความชั่วนะคะ พลังงานความดีจะดึงดูดความดีหรือสิ่งดีๆเข้ามา มันจะไม่ดูดความชั่วนะ เพราะฉะนั้นต้องอยากได้อะไรที่ดีๆ อยากให้ชีวิตดี ต้องสร้างพลังงานดี แล้วมันจะได้ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเรา นะคะ <coughs> ชาวพฤษภเนี่ย เดี๋ยวมันจะต้องมีคนหรือใครคนใดคนหนึ่งที่เขามีความยิ่งใหญ่กว่าคุณ มีศักยภาพอายุมากกว่าคุณหรืออะไรใดๆก็ตาม จะพาคุณไปนะ จะให้คุณเกาะเขาไว้ก็แล้วกัน เขาจะพาคุณไปประสบความสำเร็จ หรือจะพาคุณไป ในที่ที่ดีอ่ะ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือมันเรียกว่าการติดสอยห้อยตามก็ได้ ตัวคุณนะจะไปติดสอยห้อยตามเขา อะไรอย่างเงี้ย พาไปสิ่งที่ดีๆ เจริญขึ้นดีขึ้นโตขึ้น จะเป็นอย่างนั้น ช่วงนี้อาจจะอารมณ์เอาแน่เอานอนไม่ได้นะ อารมณ์เปลี่ยนแปลงเร็วมากอ่ะจะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้แต่ทำอะไรจะเร็วนะ คล่องแคล่วว่องไวรวดเร็วคิดเร็วทำเร็วอ่ะถ้าในแง่ดีมันก็เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าในแง่ไม่ดีมันจะค่อนข้างสับสนหน่อย บางครั้งมันเร็วเกินไปไง แต่มันก็เป็นแบบนั้นแหละ มันเป็นไปตามด้วยสถานการณ์ มาดูกันต่อที่ไพ่อีกหนึ่งสำรับ มาดูซิสำรับนี้จะบอกอะไรนะคะ เรื่องราวชีวิต ชาวพฤษภนะคะจะเจอกับอะไรนะคะ จากนี้ไป ช่วง 6 เดือนนี้มาดูกัน ขยันทำงาน รวมพลัง มีชีวิตชีวา ช่วงที่ดีที่สุดนะ เบื่อหน่ายหรือได้ปลดปล่อยนั่นเองนะจริงๆแล้วอ่ะ คือคุณจะได้ปลดปล่อยความทุกข์ ความเจ็บแค้น หรือสิ่งใดก็ได้ที่มันอยู่ในใจที่มันเป็นพลังงานไม่ดีอ่ะนะ ความอึดอัดคับแค้นคับแคบอะไรก็ได้ จะได้ปลดปล่อยมันออกไป นะคะ จะเป็นช่วงเวลาที่แบบคุณมีความสุขมากๆ แม่หมอต้องบอกอย่างนั้นเลย มีชีวิตชีวาสดชื่นแจ่มใส รื่นเริงครื้นเครง อารมณ์ดี สนุกสนานตื่นเต้นกระตือรือร้น นี่มันจะเป็นพลังงานแบบนี้ดึงมาหมดเลย นะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นช่วงชีวิตที่ดีจริงๆ มันเป็นช่วงชีวิตที่แบบแฮปปี้มีความสุขจังเลยอะไรแบบนั้นนะคะ มีเกณฑ์การได้รวมกลุ่ม หรือว่าเขาเรียกอะไรนะ ถ้าเป็นบางคนก็ก่อตั้งบริษัทก็ได้นะ ก่อตั้งบริษัทขึ้นมาแล้วรวมพวกหัวกะทิอ่ะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้รวบรวมคนเก่งๆเข้ามาสร้างทีมหรือทำงานร่วมกันให้ประสบความสำเร็จแบบนี้ก็ได้ด้วย <coughs> เป็นช่วงที่ตัวคุณเองอาจจะเป็นขยันทำงานนะ หรือว่า กำลังขยันสร้างอะไรบางอย่างแบบนี้ มาดูต่อนะคะ แรงครูทางเลือกใหม่งานใหญ่ งอกเงยนะคะ แล้วก็โอกาสที่เหมาะสม ว้าว เยี่ยมเลย มีเกณฑ์ได้บวชด้วยแหละนะคะ มีเกณฑ์ได้บวชนะ อย่างว่าเนาะ เป็นพลังงานของการปลดปล่อย <laughs> ปลดปล่อยทุกข์ออกไป บางคนจะได้บวชเป็นพระเป็นชี เป็นอะไรก็แล้วแต่นะ มันอาจจะถึงช่วงเวลาหรือเป็นโอกาสที่พอเหมาะพอเจาะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าอยากบวชสักพักหนึ่งก็ได้ หรืออยากจะบวชตลอดไปเลยก็ได้ แบบนี้ หรือเป็นโอกาสที่คุณอยากจะใช้ชีวิตแบบสงบสงบก็ได้ด้วย นะคะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างแหละนะคะ ในเรื่องของการเงินการงานมันจะค่อยๆเติบโตและงอกเงยไปเรื่อยๆจนเป็น ยักษ์ใหญ่อะจนเป็นยักษ์ใหญ่อะเข้าใจไหม แล้วมีเกณฑ์ที่จะได้งานใหญ่ด้วย งานใหญ่โปรเจกต์ใหญ่แบบนี้ด้วยนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาอาจจะทำให้คุณต้องเลือกนะคะ เลือกเส้นทางใหม่ เลือกกลุ่ม เลือกคน เลือกงาน เลือกอะไรก็ได้เนี่ย แต่คุณจะเป็นฝ่ายเลือกนะ ไม่ใช่ถูกเลือก มันจะมีทางเลือกบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแล้วทำให้คุณได้เลือกเดินการใช้ชีวิตแบบนี้ก็ได้ อย่างที่แม่หมอบอกอะบางคนเลือกเดินทางโลก บางคนเลือกเดินทางธรรม ตัวคุณเองอะจะร่ำเรียนอะไร คุณจะประสบความสำเร็จได้เร็วนะ คุณมีครูบาอาจารย์ติดตัวมา แล้วแรงครูตรงเนี้ยจะสามารถผลักดันทำให้คุณเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างแตกฉานในวิชานั้นๆที่คุณเรียน คุณจะไปได้เร็ว คุณจะสำเร็จเร็ว คุณจะรู้เรื่องเร็ว มันจะเป็นแบบนั้นนะคะ ด้วยพลังของครูบาอาจารย์น่ะ ท่านก็คือจะคอยบอกคอยสอนคุณนั่นแหละ แต่คุณอาจจะไม่รู้ตัวตรงนั้นหรอกนะ มันเป็นด้วยสิ่งลี้ลับ มันเป็นพลังงานที่ติดมานะคะ มาดูต่อนะ เรื่องราวชีวิตใดอีกนะคะ กระตือรือร้น รักษาอาการ เก็บไว้พัวพันนะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจได้รถได้บ้าน คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณสร้างมาด้วยกับมือมันจะเป็นแบบนั้นนะ มีรถมีบ้านด้วยความรู้ความสามารถด้วยศักยภาพความเก่งกล้าของตัวคุณเอง เนี่ยมันจะเป็นแบบนั้นนะคะ มีทรัพย์สินมากขึ้น แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือในเรื่องของสุขภาพ บางครั้งขยันมากเกินไปเหนื่อยนะคะ กระตือรือร้นมากเกินไปในการที่จะได้ชัยชนะในการที่จะต้องทำให้มันประสบความสำเร็จบางครั้งป่วยเลยนะ ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะมีวิตามินบำรุงให้แบบร่างกายเราแข็งแรงไม่ต้องเหนื่อยมากอะไรแบบเนี้ย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ไม่ว่าจะทำอะไรต้องอย่าลืมเรื่องการพักผ่อนนะคะ เพราะสิ่งที่เห็นเนี่ยคุณอาจจะต้องพักรักษาตัวได้นะคะ เพราะบางครั้งมันอาจจะเกิดจากการทำงานที่หนักแบบนี้ก็ได้ เกิดจากพลังกายพลังใจที่มันมากอะ่ะ แล้วแบบบางทีมันทำให้คุณลุยทำอะไรโดยที่คุณไม่ได้หยุดน่ะ มันเป็นแบบนั้น อีกอย่างหนึ่งที่แม่หมอเห็นนะ คุณจะมีความผูกพัน หรือผูกพันเกี่ยวกับทรัพย์สิน เกี่ยวกับบ้านหรือรถหรือทรัพย์สินอะไรบางอย่างอ่ะ มันเหมือนกับว่า คุณผูกพันกับสิ่งนั้น แล้ว คือระวังป่วยใจด้วยนะพฤษภนะคะ อย่าไปผูกกับอะไรพวกนี้มาก มันเหมือนกับว่า คุณผูกพันกับมันมากๆนะ ทั้งบ้านทั้งรถหรือว่าอาจจะเป็นทรัพย์สินก็ได้แล้วแต่คนนะ แล้วมันเหมือนกับว่าถ้าคุณจะต้องสูญเสียหรือคุณจะต้องจากมันไปหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณจะทุกข์ใจอ่ะอาจจะป่วยทางจิตก็ได้ อันนี้ต้องระมัดระวังนะ คือหมายถึงความทุกข์ใจไง ความเสียใจความทุกข์ใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะมีเรื่องนี้เกิดมาขึ้นด้วยนะ มันแปลกดี อ่ะมาดูกันต่อนะ5ใบสุดท้ายแล้วนี่อ่ะโอเคมา เรื่องราวชีวิตชาวราศีพฤษภนะคะ มา5ใบสุดท้ายจะเป็นยังไงมา ชีวิตอิสระครอบครัวสัมผัสได้ต้องเลือกอีกแล้วเห็นไหม คุณต้องเลือกนะเลือกจะอยู่หรือเลือกจะไปนี่มันเป็นแบบนั้นนะคะ มันจะเป็นแบบนั้นเลยเลือกจะอยู่หรือเลือกจะไป แต่เดี๋ยวคุณจะรู้เองนะคุณจะชั่งน้ำหนักได้เองว่าคุณควรจะทำแบบไหนยังไงนะเดี๋ยวคุณจะรู้เอง เนาะ คนที่ทำอาชีพอิสระนี่การเงินจะดีขึ้นนะจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำแล้วมีความสุขในการทำด้วยนะคะ มีความสุขในการทำมันเป็นงานบางคนเป็นงานฝีมือก็ได้นะอาชีพอิสระหรือบางคนเป็น งานอะไรก็ได้แหละแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเป็นงานที่อาจจะต้องทำคนเดียวก็ได้หรือทำแล้วมันมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นชีวิตที่แบบอิสระน่ะคุณจะมีความรู้สึกแล้วก็ตือรือร้นนะเกี่ยวกับอาชีพตรงเนี้ยเกี่ยวกับงานตรงเนี้ย น่ะคุณจะเป็นแบบนั้น มีบางคนมีเกณฑ์จะตั้งครรภ์มีลูกมีเขาเรียกอะไรนะมีสมาชิกในครอบครัวเพิ่มขึ้นก็ได้ นะคะหรือบางคนอาจจะเป็นเกณฑ์การสร้างครอบครัวครอบครัวสมบูรณ์ขึ้น แบบนี้ก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะมีความสุขในครอบครัว เป็นแบบนี้นะคะ รายได้จะเพิ่มขึ้นนะที่เห็นคือไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรแหละสิ่งที่เห็นคือรายได้จะเพิ่มขึ้นการเงินจะดีขึ้นแบบนี้นะคะ อ่ะก็โอเคประมาณนี้ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะแล้วก็ขอให้โชคดีสวัสดีค่ะ